ดูครับ ตัวเล็กครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ผมสิดักยิงปลาช่อนครับ ปลานิลผมยังบ่ยิงครับ ตัวเล็ก ปลานิลครับ ผมบ่ยิงครับ ผมเห็นปลาช่อนอยู่ครับ ผมเลยยังบ่ยิงครับ กลัวปลาช่อนตื่นครับ ปลานิล ปลานิล ไซส์ประมาณครึ่งโลอยู่ ปลานิล ปลาช่อนกำลังเข้ามาครับ ปลาช่อนกำลังเข้ามาครับ โดนบ่ บ่ตก ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ มันก็มาหมายคลองขี้หินครับผม หลังจากฝนหยุดตกครับ 9 โมงกว่าแล้วครับผม ฝนตกตลอดครับช่วงนี้ แฉะครับ ฝนตกใหม่ ฝนตกดีครับ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วครับฝนตก หมายนี้ก็บ่ได้เข้ามา 2 อาทิตย์แล้วครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง ปลานิลก็เยอะอยู่ดอกครับ ก็ชมผลงานเลยครับผม พอดีได้เชือกมาใหม่ครับผม 120 ปอนด์ครับ ลองดึงลองเบิ่งบาดนี้จะขาดอยู่บ่ <laughs> ปลาในครับ อยู่ฝั่งนะปูครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาช่อนครับ อยู่ฝั่งนะครับ อู้ บัวหลุด โดนบ่ โดนตัวอยู่ครับ ว่าเลือหลุด โอ้ เข้าไปซอกหิน โอ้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 ครับ โอ้ย ติดแล้วครับ ลูกดอกติดแล้ว <laughs> ไข่เปียกคักๆเว้ย ไข่เปียกแต่ดอกแรกแท้โอ้หลุดไหมโอ้บ่หลุดครับ ติดหินแล้วครับ ลูกดอก โอ้ยน่าจะเปียกแล้วครับ ไข่เปียกแต่เช้าแท้มื้อนี้บ่เช้าแล้วครับ9 โมงกว่าแล้วครับ ฝนก็สิตกอีกอยู่ดอกครับ เปียกกะยาละลงแล้วติด เริ่มละยังดิ้นอยู่ครับ อย่าว่าเลื่อนหลุดไปล่ะ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ ลุยเลย เปียกแล้วบ่ได้ปลาแล้ว โอ้ย เซ็งเลยครับ ถ้าเปียกบ่ได้ปลานี่ บ่เห็นดิ้นซะ ไปใส่ละ ว่าแล้วหลุดขาดไปละ แต่แท้หลุดขาดไปแล้วครับ ปลาช่อน โดนมิ่นครับ เปียกบ่ได้ปลา ครับผม หมายนี้อยู่หลายชั่วโมงแล้วครับ อยู่ตั้งแต่9 โมงกว่าครับจนสิเที่ยงแล้วครับผม ยังบ่ได้ตัวปลาอยู่ครับ ยิงปลาก็บ่ค่อยโดนครับ ยิงตัวหนึ่งโดนก็หลุดขาดไปครับ เราจะเปลี่ยนหมายก่อนครับผม ลงข้างล่างหมดแล้วครับ ครับผมจะเข้าไม้ประตูเปิดน้ำนี่แหละครับลองดูครับ ปลาครับ ปลานิลครับ นี่ปลานิลครับผม เพียบเลย ปลานิลครับผม เพียบเลย ดูครับดูครับ ตัวเล็กครับ ตัวโบใหญ่ครับ ผมสิดักยิงปลาช่อนครับปลานิลผมยังบ่ยิงครับ ตัวเล็ก ปลานิลครับ ผมบ่ยิงครับ ผมเห็นปลาช่อนอยู่ครับ ผมเลยยังบ่ยิงครับ กลัวปลาช่อนตื่นครับ ปลานิลปลานิล ใส่วางครึ่งโลอยู่ปลานิล ปลาช่อนกำลังเข้ามาครับปลาช่อนกำลังเข้ามาครับ โดนบ่โดนตัวไปแล้วครับ โอ้โดนปลานิลบ่ โดนปลานิลด้วยครับ โอ้ยไปโดนปลานิลพู้นเนาะบ่ปลาช่อนบ่โดน ลอยมาลัดหน้าปลาช่อนครับผมจะยิงปลาช่อนครับ ปลานิลลอยลัดหน้ามาครับ <laughs> โอ้ย ใช้เกือบครึ่งโลอยู่ครับ ใช้สวยอยู่ครับ ปลาช่อนครับ วันนี้มันลอยเข้ามาผู้ดีบัดนี้โอ้ยเสียดาย เข้าหางมัน มันลุดเข้าหางครับ ใช่ไงครับผม ตัวปลา ครึ่งโลได้ครับผม โอ้ยว่าจะยิงปลาช่อนนี่มันลอยลัดหน้าครับ ปลาช่อนครับไกลๆครับ ลงแล้วโอ้ลงแล้วครับ ช่อนครับ นี่โดนบ่ อันนี้เนาะ โดนตัวอยู่ครับ โดนตัวอยู่ครับโดนตัวอยู่ครับ โอ้ไปโดนปลานิลอีกล่ะ ยิงปลาช่อนไปโดนอีนึงอีกแล้ว <laughs> โอ้ยโดนตัวเล็กครับวันนี้ โอ้ยิงตัวหนึ่งไปโดนตัวหนึ่ง โอ้ ยิงปลาช่อนสองทีโดนแต่ปลานิลครับผม โอ้ ฮิตเลยบาทนี่ ครับนะ ยิงปลาช่อนจะไปโดนปลานิลครับ <laughs> งงคือกันผมก็ดี โอ้ยปลาช่อนตัวเบิ่มเลยยิงไปโดน ไม่โดนปลานิลเล็ก โอ้ย อันใดน้อมันนี่ อ๋อ มีมานปลานิลนี่บ่ โอ้ ครับ ตัวปลาครับ โอ้ยยิงปลาช่อนไปโดนปลานิลเล็ก ตัวใหญ่ครับ โอ้โดนบ่ บ่โดนนะ ผมว่าโดนอยู่ครับผมโอ้โดนโอ้โดนครับโดนดึงใหญ่แล้วครับดึงใหญ่แล้วครับ ดึงใหญ่แล้วดึงใหญ่แล้ว ดึงใหญ่แล้วอย่าหลุดอีกเด้อ หลุดขาดไปตัวหนึ่งแล้วเด้อครับปลาในครับ ยิงเข้าบทะลุครับ หลุดขาดไปตัวหนึ่งแล้วได้ตะเก็ดครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้ แรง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  แรงแรงแรง เอาเข้าป่าเข้าป่า ไม่เข้าป่า เข้าป่าแล้วเอายากครับ ลากมาทางนี้ลากมานี้ เอายากอยู่ครับ ถ้าได้ตัวนี้ผมจะขอหยุดคลิปแล้วครับผม ไม่ได้ปลาช่อนก็เอาปลาในปลานิลนี่ละ นั่นละ เข้าทะลุอยู่บ่ตัวนี้ บ่กลัวเสื้อขาดหรอกครับ กลัวจะโดนมิ่นครับ120 ปอนด์แล้วครับ โอ้จะรุดแล้วจะรุดแล้ว ดึงแห้งบ่ได้ดึงแห้งบ่ได้ครับ โดนมิ่นครับโดนมิ่น คาอยู่นิดหนึ่งนะครับเด้อ เข้าไปห่างอยู่หน่อยนึง ครับตัวปลาโอ้ จับเงียงอยู่ครับ โอ้ ลงข้างล่างครับ มันตัวเดียวกันนี่บ่ หลุด เอายากอยู่ครับ จะลงข้างล่างครับผม เอาหน้าไม้ลงไปด้วยครับ เพราะว่าถ้าได้ตัวนี้ผมก็จะหยุดคลิปแล้วครับ ผมมาแต่9 โมงครับ โอ้จะหลุดเงี้ยงแล้ว จะหลุดแล้วครับ โอ้ยเกาะกิ่งไม้นี้บาดนี้ โอ้ย หมูเมื่อยอยู่ครับ ได้2 โลอยู่ครับตัวนี้ โอ้ลุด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  โอ้ ขึ้นมาแล้วครับโอ้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เข้ากลางลำตัวแล้วครับ2 โลอัพอยู่ครับผม ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่ยาวเลยครับตัวนี้ตัวผู้ครับ ใหญ่เลยครับ2 โลอัพครับผม โอ้ นี่แหละครับผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ปลาก็ได้อยู่3 แต้มครับปลานิล2 ตัวกับปลาในตัวหนึ่งนี่แหละครับ ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ